กินไหม จินเนี่ยตัวจินน่ะกินไหม แต่ไอ้ไอ้สีนู้นสีแครอทมันชอบ
มันกินบรอกโคลี
แม่เคยเอาบรอกโคลีสดมาให้มันกินมันก็ไม่กิน
<laughs> แสดงว่าไม่ชอบบรอกโคลี มันขมปะ ตาย
อ้าวอ้าวตาฟูเป็นไร
อะไร
ตาฟูอยู่นู่น
อ้าวนี่นี่ฟูไม่ใช่เหรอนี่นี่นี่ลูก
อ๋อเหรอ
ดูหูมันใหญ่กว่าแล้วดำกว่าลูกอ่ะ
ใช่เออ มันทำอะไร มันเคี้ยวอะไรอยู่อะไรอย่าง
มันทำอะไร หนูยกกล่องออกสิแม่มองไม่เห็นไอ้กล่องขาวเนี่ย มันไม่ชอบบรอกโคลีป่ะ มันขื่นด้วยป่ะ
ไม่อันนี้
เออลายที่ก้นมันจางลงนะ อายุมันมากขึ้น
ต้องแดก
มันนิ่งกันไปหมดเลยสองตัวนั้นน่ะมันนิ่งดูว่าวินทำอะไร
ไม่ไอ้สองตัวนี้ไม่เคยไงไม่เคยกินขนมเลีย
อ๋อ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเลยแต่แม่มัน
มันก็เอาป้ายปาก
เออแม่มันน่ะกินมาแล้ว
ยัดปากมาเลย
ตัวแม่ต้าฟู่อะกินมาตั้งแต่ตอนนั้นที่เขาแถมมากล่องหนึ่งอะ แต่สองตัวเนี่ยมันเป็นของแปลกปลอมมันมากเลยนะ <laughs> ไม่เคย
กินยับ
จิ้มปากมาเลย ให้มันเลีย
เนี่ย
โอ้ยแล้วบ้านมันก็เล็กเนาะ ออกไปก่อน
ถ้าจับได้ต้องต้องต้องล็อกที่ก้นมันไว้อะเพราะว่าที่มันจะใช้สู้เราคือขาคู่หลัง ขาคู่หลังที่มันจะดีดตัว ขับเคลื่อนล้อหลัง จับเลยแรงๆเลย
อ่ะอยู่กับแม่
มันล็อกมาอยู่
เออ
อืม ป้ายไปแล้ว
กินไหม
มันอยู่กับแม่แล้วลองแบบ ให้แม่มันกินให้ดู
แม่มันชอบน่ะ โอ้ยแม่มันมีความสุขเลยห่อหนึ่งแป๊บเดียวแหละ
ใช่มันกินไปเกินครึ่งห่อแล้วไม่พอแล้ว
ลูกไม่เคยกิน แม่มันกินตั้งแต่ตอนสองเดือนที่เอามา มันโง่ไม่ต้องกิน
อืม ลูกหนูไม่กิน นี่แม่กินให้ดูยังไม่กินเลย โอ้ย หลนแล้วหยดแล้ว
เดี๋ยวมันเลียหมดแหละผู้ชอบ
ตายไปแล้วเป็นไงบ้าง
ลูกไม่กินเลยสักตัวใช่ไหม
อืม
ไม่เอาเลย
ฟูแบบกูจะแดก
ยังไม่ได้ออกตลาดยังไม่ได้ไปซื้อแครอทให้ ต้องไปตอนนี้แบบ เย็นๆค่ำ
มันเห็นที่ฟาร์มเขาเลี้ยง มันมีบ้านคนละหลังมันวางเรียงเป็นหมู่บ้านเลย
ๆเนี่ยนะ
<laughs>
แต่ว่าอยู่รวมกันอะนะ
ใช่อยู่รวมกัน
แล้ว แล้วมันเข้ากันเองใช่ไหม
ที่กว้างๆๆใช่แล้วมันก็
มันก็ต่างคนต่าง
ใช่เป็นบ้านคนละหลัง
แล้วหลังประมาณเท่านี้มั้ง
อืม
มันไม่เข้าไปอยู่ร่วมกันใช่ไหม ตอนแรกยังไม่ได้เอาบ้านเล็กเข้าไปนะเออ
ในเวลาเขาให้อาหารใช่ไหมเขาก็จะแบบมันจะมีมันจะมีซุ้มตรงกลางเป็นเสาขึ้นมาแล้วก็มีบันไดวิ่งขึ้น เขาให้อาหารข้างบนมันก็จะวิ่งกันขึ้นมา <laughs> มากินข้าวข้างบน
แสดงนั่นแหละเขาเอาไว้คงทำเพื่อการถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยมั้ง เขา
แล้วข้างล่างไม่สกปรกเลยเพราะว่าทำความสะอาดแค่ข้างบนไง
อืมอืม แล้วเวลาอึฉี่อ่ะบ้าน ทำไม
วินเนียนเอาบรอกโคลีให้มันต่อมันก็เลยกินไปคำเบลเลอร์เลยเสร็จแล้ว
แล้วมัน ไม่เอา
มันรู้เหมือนมันรู้ตัวมันก็นิ่งไปเลย
<laughs> มันไม่กินเนี่ยบรอกโคลี่
ไม่กิน สตันเมื่อกี้
รสชาติแปลก
แปลว่ามันไม่เห็นสีเหรอ
สีอะไรอะ
เพราะหน้าตาซองไม่ต่างจากเดิมเลยมันก็เป็นซองเหมือนกันแต่ว่าแบบเอาไปเสียบใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ
ๆมันคิดไม่ทัน
มันคิดไม่ทันก็คือแบบมันหมดหมดปุ๊บแล้วก็หยิบ
มันไม่ดมกลิ่นด้วยมันคิดไม่ทัน
มันคิดไม่ถึงว่าจะทำอย่างนั้นไง
ยัดเลย
มันคิดไม่ถึงมันไว้วางใจไง
หรือยังไงกินได้แล้ว
กิน
<laughs> แปลว่ามันเป็นสัตว์กินหญ้ากินผลไม้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์กินผัก
ใช่อะมันมันไอ้บรอกโคลี่มันจะรสชาติคล้ายๆตำลึงตำลึงมันก็ไม่ชอบนะ
เพราะแปลว่ามันไม่ใช่สัตว์กินผัก
แสดงว่าไม่กินผักเลยกินกินแค่ผลไม้
อืมไม่ชอบกินผัก เพราะแตงกวานี้คุณนับว่าเป็นผลไม้นะ
มะเขือเทศมันไม่กินเลย
มีเมล็ดภายในอืม
เลอ
มันมันจิ้มมันจิก นิดเดียวมันก็เริ่มกินละ
แต่แต่ไอ้นั่นมันกินไง
แต่มะเขือเทศนับว่าเป็นผลไม้
ไอ้นั่นมันกินไอ้
มันกิน
ผักกาดขาวว่าแล้วลืมเอาผักกาดขาวมันกินเมื่อวานล้างเดี๋ยวไปเอา
สรุปมันชอบของหวาน
แต่ให้มันกินมากไม่ได้ไง
ถ้าเป็นผักหวานหวานมันก็กิน
เดี๋ยวนี้ต้องเอาไปให้หนู
นี่สองอาทิตย์ยัง
หืม
ลูกอะยังไม่ลืมตายเลย
เริ่มมีขนแล้ว
มันก็เลี้ยงมันก็เลี้ยงของมันได้เนาะ
เมื่อวานมันก็ลืม เมื่อวานมันก็ลืมลูกแล้วเนาะ
ยายบ้านลูกหลัง
ตอนนี้อยู่หลังขวาแล้วเนี่ย
เออ
อ่าเด็ดๆไม่ต้องเด็ดก็ได้วางทั้งใบก็ได้ก็แทะแทะเอา
มันไม่ชอบผักเหม็นเขียวอะ
เออใช่แม่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ชอบผัก healthy
ยิ่ง ต่างกับเต่าอะเต่ายิ่งเขียวยิ่งกินเลย เห็นเขาฝึกไอ้เนี่ยให้มันติ้งอะ
อืม
ให้มันกดกิ่งอะกิ้งเมื่อได้อาหาร <laughs> เราเขาทำอยู่อาทิตย์หนึ่งอะแล้วมันก็เดินมากดเองอะกิ้ง <laughs> อยากกินข้าว รวบรวมความกล้า คือของกิน ไปเร็ว <laughs> ลื่น
อืมเห็นไหม
ไม่กล้าเลยขี้กลัว ยืนให้ไม่กิน
อืม กินละ มันไม่กล้าเดินผ่านวินอะ